เรือหลวงจักรีนฤเบศรคือเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ซึ่งในปัจจุบันนี้ยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างต่อเนื่องและในวันนี้ค่ะจะมีการฝึกยุทธวิธีร่วมกองเรือการฝึกในครั้งนี้เป็นการฝึกในต้นปีงบประมาณนี้ค่ะจะพาไปดูกันว่าเราฝึกอะไรกันบ้างและเป็นการฝึกอย่างไรถ้าอยากรู้แล้วไปรับชมพร้อมกันค่ะ
เรือหลวงจักรีนฤเบศรค่ะถือว่าเป็นเรือสนับสนุนการปฏิบัติการของเฮลิคอปเตอร์ซึ่งสามารถรองรับเครื่องบินได้หลายประเภท สำหรับการออกเรือในแต่ละครั้งค่ะเราจะมีขั้นตอนที่จะต้องปฏิบัติและเข้าใจให้ตรงกันค่ะก่อนที่จะมีการออกเรือค่ะเราจะต้องมีการแถวนะคะเพื่อที่จะรับฟังในเรื่องของการปฏิบัติต่างๆหลังจากนั้นจะเป็นการเตรียมการออกเรือขั้นหนึ่งค่ะซึ่งจะเป็นการเตรียมการก่อนออกเรือครึ่งชั่วโมงและจะเป็นการเตรียมการออกเรือขั้นสองในขั้นตอนนี้ค่ะจะเป็นการรายงานของทุกส่วนถึงความพร้อมในการออกปฏิบัติการหลังจากนั้นผู้บังคับการเรือจะสั่งประจำสถานีออกเรือและทำการออกเรือค่ะ ในครั้งนี้เรือหลวงจักรีนฤเบศรจะออกทำการฝึกยุทธวิธีร่วมกองเรือซึ่งสิ่งสำคัญที่เรือหลวงจักรีนฤเบศรต้องทำการฝึกเลยคือ ดี แอล คิว ค่ะซึ่งเป็นการฝึกร่วมกับอากาศยาน ดี แอล คิว ย่อมาจาก Deck Landing Qualification คือการฝึกรับส่งอากาศยานถือว่าเป็นการฝึกนะคะเพื่อประเมินขีดความสามารถในการลงจอดบนเรือของนักบินประจำเครื่องและเพื่อให้เกิดความคุ้นเคยของตัวนักบินและเจ้าหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติงานร่วมกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะในช่วงกลางคืนค่ะเรือหลวงจักรีนฤเบศรต้องทำการฝึกประลองยุทธซึ่งในครั้งนี้ถือว่าเป็นการฝึกที่ต้องปฏิบัติงานร่วมกันระหว่างกำลังพลทุกนายที่ทำงานบนเรือค่ะ และสิ่งสำคัญเลยนะคะในช่วงเช้าที่เราได้ทำการฝึกกันคือการลาดตระเวนณแหล่งผลิตปิโตรเลียมจัสมินซึ่งน้ำมันนะคะถือว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญของประเทศและสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจดังนั้นกองทัพเรือจึงมีการฝึกรวมถึงค่ะการลาดตระเวนอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อมในการป้องกันการก่อการร้ายและหากเกิดอุบัติเหตุทางทะเลเราสามารถช่วยเหลือประชาชนที่ทำงานอยู่บนแท่นขุดเจาะน้ำมันกลางทะเลได้อย่างทันท่วงทีค่ะ
ในขณะนี้นะคะเรือหลวงจักรีนฤเบศรก็ได้ทำการฝึกเสร็จสิ้นไปแล้วค่ะในครั้งนี้เรือหลวงจักรีนฤเบศรได้ออกมาทำการฝึกยุทธวิธีร่วมกองเรือนั่นเองการฝึกในครั้งนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเพราะว่าบทบาทของกองทัพเรือคือการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลรวมถึงการบรรเทาสาธารณภัยและการช่วยเหลือประชาชนการฝึกในแต่ละครั้งค่ะจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มทักษะให้กับกำลังพลสิ่งหนึ่งเลยนะคะที่กองทัพเรือจะมีในทุกๆปีค่ะคือการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกำลังพลในช่วงต้นปีงบประมาณทำให้ในแต่ละหน่วยจะมีกำลังพลใหม่ที่จะต้องเข้ามาร่วมปฏิบัติร่วมกับกำลังพลเดิมที่มีอยู่และการฝึกนี้เองจะช่วยทำให้ทุกๆนายสามารถทำงานประสานสอดคล้องกันได้ค่ะนอกจากนี้นะคะในวันนี้นินยาได้เห็นภาพที่สวยงามมากๆและหาดูได้ยากค่ะคือการประกอบกำลังรบนั่นเองซึ่งในครั้งนี้เรามีนี่เลยค่ะเรือหลวงจักรีนฤเบศรเป็นเรือธงนะคะซึ่งการออกเรือในแต่ละครั้งจะต้องประกอบกำลังกันซึ่งในครั้งนี้มีเรือฟริเกตมาร่วมด้วยนั่นก็คือนะคะอาทิเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชเรือหลวงนเรศวรเรือหลวงกะบุรีเรือหลวงคีรีรัตน์นะคะซึ่งในครั้งนี้ถือว่าเป็นภาพการประกอบกำลังที่หาดูได้ยากและนี่คือรูปแบบของการประกอบกำลังในการออกปฏิบัติการของกองทัพเรือนั่นเองค่ะการฝึกในครั้งนี้นะคะจะช่วยทำให้กองทัพเรือ สามารถเพิ่มในเรื่องของทักษะพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนและพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่อย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะในวันนี้นิยาเชื่อว่าทุกท่านนะคะจะได้รู้จักกับเรือหลวงจักรีนฤเบศรกันมากขึ้นนะคะ เราจะเป็นกองทัพเรือค่ะที่ประชาชนเชื่อมั่นและภาคภูมิใจในวันนี้นะคะนินยาต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนและพบกันใหม่สวัสดีค่ะ